สวัสดีค่ะ พบกับพาที่บริษัทอุบลออโต้คาร์นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมรถนะคะ เป็นรุ่น Toyota vios นะคะ 1.5 S ปี 2013 จะสวยแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ น้อง vios ตัวท็อปสุดปี 2013 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 340,000 บาท ราคาผ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6,400 บาท ผ่อนได้ยาวสูงสุด 84 งวดกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะคะ พายินดีให้ทุกท่านนะคะ เช็คประวัติการใช้งานจากเจ้าของได้โดยตรงเลย อย่าลืมนะคะ เจาะจงคุณภาพ เจาะจงอุบลออโต้คาร์ค่ะ